มึงเป็นอะไรกับกูวะ
เลยอะ
แค่
อ่ะหลอกหลอก
หลอกนิดนึง
เออแบบ
เออมันไม่อาจจะไม่เต็มร้อย
นี่หน่อย psychology นิดนึงว่าเอ้ยมันไม่
ใช่ใช่
ตอนที่ไปทีมชาติอาจจะไม่เต็มร้อยแต่อยู่ในบ้านอาร์เซนอลด้วยตรงนี้แฟนบอลเริ่มแบบเชียร์ทีมเต็มที่เลยสนุก
อยู่ เออ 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 เออใช่
ตอนนี้ซาก้ามาตินเนลลี่โอเด
ครับครับ
โอเดการ์ดเงี้ย
การ์ด โคตรดีผมว่าเกมนี้อาร์เซนอล 2-0 1ผมคิดว่า 1-1
คิดว่า1-0 แมนยู
แมน ยูชนะ
ใช่
โอ้โหนอกนี่
แล้วมันมีข่าวมาว่า 6-7 คนของบาเยิร์นไม่ชอบนาเกมันอาจจะมีผลเยอะนะ
ครับ
ใช่
ครับ
กับการที่กูไม่อยากเล่นแม่งแล้วอะไรเงี้ย
แล้วพอมีโค้ชใหม่มาทีนี้ไอ้พวกนั้นวิ่งยับเลย
ใช่ใช่
แต่เอาจริงๆนะผมว่าไม่ง่ายสำหรับแมนยูเพราะ
ก็ไม่ง่ายไม่ง่าย
นิวคาสเซิลเนี่ย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ สุดสัปดาห์นะครับนี่รายการใหม่
ครับ
ล่าสัตว์เลย
เออชื่อว่า
นะฮะ เรามากันครบแบบเนี้ย
ครับ
เราจะมาจะบอกว่าฟันธงก็ไม่ได้ผมใช้คำว่าเราจะมาทายสกอร์เลย
ครับ
อืม
ไทยสกอร์เนี่ย
ทายสกอร์เลยเพราะพวกเราเนี่ยแม่นกันอยู่แล้ว
เออ แมนพูดไปเลยกล้าพูดอยู่แล้วสกอร์เท่าไหร่ก็ว่าไปนะถ้าผิดก็คือหน้าขาว
เหี้ยกลัวขาวทุกสัปดาห์
<laughs>
ก็เราจะเลือก <coughs> เกมสำคัญ
กูว่าเขาอยู่แล้ว
เออคู่ใหญ่
ครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้เอาจริงอย่างในพรีเมียร์มีเยอะนะ
มีมันก็
คุยเยอะอยู่นะ
แมนซิตี้
แมนซิตี้
แมนซิตี้ลิเวอร์พูล
แต่ผมว่าช่วงนี้ทุกเกมแม่
อุ้ย สำคัญหมด
สำคัญนะเออ
งสำคัญหมดนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มีแมนซิตี้วันนี้เราเลือกแมนซิตี้ลิเวอร์พูล
เราจะดีทุกแมตช์ด้วย ครับ
อืม
อาร์เซนอลลีด
เพราะว่า
ใช่
อืม
แมนซิลิเวอร์พูล
ก็แต่บิ๊กแมตช์ด้วยอาร์เซนอลลีดแล้วก็แมนนิวคาสเซิลแมนยู
แล้วก็ นิวคาสเซิลแมนยู
ครับ
สเตอร์มัน
แล้วก็มีของเยอรมันด้วย
ดอร์ทมุนด์บาเยิร์น
โอ้โหนี่ก็
เออ
อืมนี่
แมตช์ใหญ่เหมือนกันเนาะ
แมตช์ใหญ่แมตช์ใหญ่
น่าดูนะ
ครับ
นะ
ตอนนี้ใครนำรู้สึกจะดอร์ทมุนด์นำปะ
ดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์นำไงแล้วนาเก
ดอร์ทมุนด์
เออ
มันโดนไล่ออกแล้วด้วยไง
ใช
ใช่
ครับ
เป็น่ทูเคิล
โดนออกเฉยเลยเออ
อืม
เราเลือกคู่แรกเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลก่อน
นี่
เบิร์นครับในฐานะแมนซิตี้
ครับ ธนาแมนซิตี้ก็ห้ามพลาดเพราะว่าตรงนี้อาร์เซนอลแม่งฟอร์ม
แพ้ไม่ได้นะ ร้อนแรงมาก
ต้องยอมรับว่าผมว่าอาร์เซนอลไม่พลาดเลยต้องอาร์เซนอลมันเจอลีดส์ด้วย
ดีจัด
เจอลีดส์ด้วยอืม
ครับในเกมนี้สำคัญ
ครับ
ลิเวอร์พูลกับแมนซีมันมีอะไรกันอยู่แล้วก็ทุกปีก็
อืม
เวลาเจอก็ผมว่าดูออกดูยากนะ
เจอกัน ส่วนดู ใช่ดูออกดูยาก
ดูยาก
สนุกสนุก
ตัวผู้เล่นผมว่าใกล้เคียงกันนะใกล้
ใกล้เคียง
ครับ
เคียงหมายถึงว่าไม่มีใครเจ็บ
เออ
อะไรที่แบบตัว
ครับนี่
ลิเวอร์พูล
หลัก
ฮาเล่นไม่แน่ใจว่าเขา
มากไม่มี
ๆแต่ผมว่าน่าจะได้นะไม่น่ามีอะไรนะ
จะ ผมว่ามันเป็นแบบแค่
หลอกหลอกอ่ะ
หลอกนิดนึง
เออแบบ
อืม
อันนี้หน่อย
มันไม่อาจจะไม่เต็มร้อย
psychology นิดนึงว่าเอ้ยมันไม่
ใช่ใช่
ตอนที่ไปทีมชาติอาจจะไม่เต็มร้อยแต่เมื่อก่อนพวกเฟอร์กูสันมันถามประจำนะ
อยู่ เออ ใช่
เฮ้ยบางเอ้ย
ไม่เออ
บอกแล้วมาเจ็บถ้าเจ็บนิดนึงก็บอก
เจ็บ3 เดือนเลย
ไม่เล่นไม่ได้ จะไปแบบหลอกนิดนึง
เพราะลิเวอร์พูลเนี่ย
เออ
ครับ
แนวรุกอ่ะนุนยงนุนเยสกักโป
อยู่ครบ
ครับ
ซาร่าเฟมิโนโจต้าดิอาสกลับมาแล้วด้วย
ดิอาสกลับมาแล้วมั้งวันนี้
ครับ
จะลงหรือเปล่าตัวจริงเดี๋ยวต้อง
โหหลายคน
เออ
ดู
ครับ
ครับ
ตรงกลางก็คือผมว่ามันได้พักมาเต็มๆ
ครับ
ใช่
ผมมองว่าเกมนี้คือซิตี้เองเหนือกว่านะถ้าพูด
เหนือกว่า
ครับ
ตามตรง
ใช่
ใช่
รับ
ใช่ใช่
ใช่
เล่นบ้านซิตี้
ครับ
อืม
ครับ
ผมมองว่าดีที่สุดลิเวอร์พูลได้แค่เสมอดีที่สุดนะ
ครับ
อืม
แต่โอกาสแพ้ผมว่ามี
มี
ผมว่า
6-70%
จุดอ่อนของสองทีมนะไอ้ตอนนี้ back four
เกมรับ
อ่าเกมรับ
เจอเกมรับมันไม่ค่อย
เกมรับไม่ค่อยดีตลอด
ทั้งสองทีมเลยนะทั้งสอง
ครับ
ผมฟันธงนะ
ทีมเลยครับ ครับ
1-1
นี่
เอาใจช่วยลิเวอร์พูลนิดนึง
โอเค
ครับผม
ก็
เอา2-0อะ
2-0
แมนซิตี้ชนะ
2-0 เพราะว่าฮาเลนมันผอมแม่งฮอตมากเลยนะ
มั่นใจอะ อยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอด
ฮอตมากเลย
ครับ
3 เกม9 ลูกอะ
เออใช่ยิงเยอะโอ้โหสุดๆผมคิดว่าแมนซิตี้ชนะ1-0
ต่อครับ
ครับ
เออ
ผมคิดว่าซิตี้ 2-1
ทำไมเอา
ทำไม
มันผมคิดว่าโอ๊ย
อ๋อ
อุ๊ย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 เอาแล้วเอาแล้วเลอแล้วเลอทักแล้ว
อืม เด็กขี้ไหม
<laughs>
เด็กขี้ไหม
กินซูชิมาด้วย
อืม
ไม่เมื่อกี้เขาผมคิดว่าแล้วเอาเปลี่ยนคำ
เออ
เปลี่ยน
เอาเปลี่ยนใช่ไหม
ฉันคิดว่า
เออ
กู
ฉันว่านะอะไรอย่างเงี้ยนะ
กูคิดว่านะ2-1
ซิตี้
ซิตี้2
โอ้โห
ลิเวอร์พูล1
โอเค
ไม่มีใครคิดว่าลิเวอร์พูลชนะ ตามนี้พูดได้
เออพี่คิดว่าลิเวอร์พูลเสมอ
เสมออ่ะมาอาร์เซนอลกับลีดคู่ที่
ครับ
ครับ
2คู่นี้จริงๆแล้วผมว่ายากมากสำหรับลีด
ที่ลีดจะมาแบ่งแต้มนะ
แต่ถามว่าลีดดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
ครับ แต่อยู่ในบ้านอาร์เซนอลด้วยตรงนี้แฟนบอลเริ่มแบบเชียร์ทีมเต็มที่เลยสนุก
ใช่ เออ เออใช่
ยากจริง
สนุกมากยาก
ไม่ ลีดต้องนำแบบ20
ยาก
วินำ1-0เหมือนบอลมันอะ
ครับ ไม่ผมว่ามัน
แต่ก็โดนไปแล้วไงบอลมาก็โดนเห็นไหม
ยากนะถ้าแบบนำ
ใช่ไงสุดท้ายก็โดน
ไม่มันไม่ใหญ่
ก็ดู
มันยาก
ถ้านำก่อนเนี่ยโดนแน่มันจะ
อาร์เซนอลด้วย
มันยิ่งมาใหญ่เลยเออ
แบบเล่นเกมรับแบบโอ้โหไม่เอา
ดูอาร์เซนอลด้วยเขารู้ว่าซิตี้ต้องเจอลิเวอร์พูลด้วย
เออ เย่
ครับ
เขาคิดว่า
ต้องเอา
สาม
เป็น
ก่อนแหละ
แต้มนะ
จุดนะ
สาม
ต้องเอาก่อน
แน่นอน
เออ
อ่ะถ้าเอาก่อนก็เราได้แบบ
ผมว่า มันเจอกันเวลาไหนมัน พร้อมกันไหม
ไม่รู้เนี่ยใครเล่นก่อนไม่รู้
ใช่เล่นก่อนใช่เล่นก่อน
ไม่ซิตี้เล่น
ซิตี้เล่นก่อน
ไม่ได้เปรียบนะ
ซิตี้ลิเวอร์พูลเล่นเร็วคู่
คู่เร็ว
แรกเลย
อ๋อเล่นก่อน
คู่แรก
กูว่า
อ๋อใช่
คู่แรก
คู่ใหญ่
นั้นเนี่ย
เพราะว่า
คู่ใหญ่
ถ้าซิตี้ชนะโอ้อาร์เซนอลต้องโดน
โอ้โห
อาร์เซนอลก็ต้องเอาแล้ว
กดดันนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมว่าอาร์เซนอลนั้นนี่ไม่กดดันมากอ่ะ
ต้องเอา
ไม่น่าพลาดอ่ะ
ไม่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 
ใช่บางทีก็
มัน
ตอนนี้ห้าแต้มแล้ว
อยู่เห็นซิตี้ชนะเราก็ทำให้ตัวเองแบบรีบอะกดดันตัวเองเราก็แบบทำไม่ได้
กดดันไงเออเฮ้ยต้องเอาต้องเอา
แล้วอาร์เซนอลตอนนี้ซาก้ามาตินเนลลี่โอเด
ครับครับ
โอเดการ์ดเงี้ยโอ้โห
การ์ด โคตรดีผมว่าเกมนี้อาร์เซนอล 2-0 ดันโย
2-0มัน
2-0เบิร์น
อาร์เซนอล3-0ครับ
อาร์เซนอล4-1ยิงเยอะเลย
ผมว่าลีดไม่ยิงเลย
ไม่น่า
ไม่น่า
นู่นนี่แหละสี่
แต่ผมว่าสู้ยาก
ก็ยาก
ตอนนี้สู้ยากสู้ยาก
ยากยากยากในบ้านอาร์เซนอลตรงนี้
ครับ
ใครไปก็เหนื่อย
ผมว่าลี
ครับ
เหนื่อย
ดนำก่อนแล้วก็อาร์เซนอลกลับมาแซง4 ลูก
อืม
คู่ต่อไปนิวคาสเซิลกับแมนยู
ครับ
แมนยูชนะ 7-1
วันอาทิตย์ยัง
อ๋อ
อืม
นิวคาสเซิลก็ถ้าพูดตรงๆช่วงหลังก็
เสมอเยอะนะ
อาจจะดีขึ้นมาบ้างนัดสองนัดที่ผ่านมา
แบบว่าสองเกมที่ผ่านมาเออใช่
สองเกมสุดท้ายกลับมาล่าสุด
แต่
ใช่ใช่ครับ
รูปเกมมันหืดทุกนัด
ครับ
ตัวจบมัน
มันแบบโอ้โห
เออข้างหน้าไม่มีใคร
ไม่มีแม็กซิแมงอะไรบ้าง
อืม
ก็การไม่มีคาร์ลวิลสันมันก็นึกออกว่า
เออคาร์ลวิลสันก็เออไม่มีหน้า
ครับ
มันก็ส่งผลนะ
เป้าไง
อืมแต่
ไม่ต้องพูดได้ปะ
เป็นเกมที่สำคัญนะถ้าทั้งสองทีมอ่ะใครเก็บแต้มก็
แข่งน้อยกว่าเว้ย เฮ้ย เอาอ่อนเหรอ
ก็ดีเลย
โอ้ยดี
เออเออ
เออ
แต่เอาจริงๆนะผมว่าไม่ง่ายสำหรับแมนยูเพราะ
ก็ไม่ง่ายไม่ง่าย
ครับ
นิวคาสเซิลเนี่ยแม่งเล่นเหนียว
ง่าย
ใช่แมนยูไม่มี
ครับเล่นในบ้านมันเสียยากนะนิวคาสเซิลแต่จบไม่ได้
แมนยูไม่มีคาเซมิโร่ด้วยไง คาเซมิโร่
ใช่
ครับ
โดนแบน
เนี่ยคือปัญหาใหญ่นะ
ครับ
ใช่
ผมว่าตรงกลางมันอาจจะ
นอกบ้านด้วย
นอกบ้านอีกในบ้านนี่เขา
ถ้าให้ผมลงสกอร์วันนี้นะ
ครับ
ผมว่าโอกาสแมนยูเสมอ
แบ่งแต้มอ่ะอืม
ครับสูงมากเนี่ยผมว่าเสมอ
1-1 ผมคิดว่า 1-1
อืม
คิดว่า1-0มันอยู่
แมน ยูชนะ
ใช่
โอ้โหนอกบ้านนะ
ใช่รู้
โอ้โหนี่ยากเลย
อืม
บ้านลูคัสก็ยากนะ
ไอ้ นิวคาสเซิลน่ะแม่งเสียประตูน้อยมากนะ
อืม
น้อยมาก
แต่คิดว่า1-0
ในบ้าน
เออยังได้อยู่
อืม
อาจจะเชียร์แมนยูด้วย
ใช่ผมเชียร์แมนยูนิดนึงอ่ะให้มันได้
ใช่ใช่
ครับ
3 แต้มแต่ว่าก็ประมาณนี้2-1อ่ะผมว่าเอออาจจะ
ครับ
เบิร์น
ผม
เสียประตูอะไรเงี้ย2-1
ถ้าไม่0-0ก็1-1 เสมอครับ
เออเสมอ
แต่มองว่าเสมอ
หนึ่ง
ข้ามไปบุนเดสลีกาบิ๊กแมตช์นะฮะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นมิวนิก
แต่บาเยิร์นแต่บอล
ครับ
เอาบ้านบาเยิร์น
เออแต่บอลเยอรมันไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ครับ จริงๆผมไม่ได้ดูแต่
ผมเห็นบาเยิร์นเล่นในเปเช่
ยังไงมันเป็นดาร์บี้แมตช์ของทั้งสองทีม
ได้ไหม
โอ้
เลย
เออ
ถ้าเป็นบ้านไบเอิร์นก็ไม่
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เออ
รอดหรอกเออ
แล้วไม่รู้นะ
อืม
ลิเวอร์พูลไม่รอดเอ้ยนี่ไม่รอดหรอก
ตาม step บอลเปลี่ยนโค้ช
ครับโอ้โหนั่นแหละ
เออ
อืมแน่นอน
อาจจะแบบว่ามา
อันนี้เป็นจุดดี
แล้วมันมีข่าวมาว่า 6-7 คนของบาเยิร์นไม่ชอบนาเกมัน
ครับ
อ่า
อาจจะมีส่วน
อืม
มุลเลอร์
ที่ มีแชสกินาบรีพวกเนี้ย
พวกเยี่ยม
ครับ
มาเน่
ทีมชาติอ่ะพวกทีมชาติอ่ะ
มูเซล่าพวกเนี้ยนอย
เออ
ครับ
เออร์กาเซโล
พวกทีมชาติอ่ะ
คือผมมองว่าอาจจะมีผลเยอะนะ
ใช่
ครับ
กับการที่กูไม่อยากเล่นแม่งแล้วอะไรเงี้ย
แล้วพอมีโค้ชใหม่มาทีนี้ไอ้พวกนั้นวิ่งยับเลย
อืม
ใช่ใช่แน่นอนแล้ว
อืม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 
ใช่ไหม
ก็เป็นเออบ้านเขาด้วยโอ้โหบ้านไบเอิร์นก็จะบุกแบบ
ใช่ผมว่าบาเยิร์นชนะไปแบบ 2-0นะ
ผมว่าถล่ม 3-0
เฮ้ย
คิดว่า
ถ้ามึง
3-1
ให้ดอร์ทมุนด์ชนะพีกนะ
ใคร
บาเยิร์น
ไบเอิร์น
บาเยิร์น
เออ1-0
เฉือนอ่ะ
อืม
ใครบาเยิร์น
บาเยิร์น
อืม
ก็ประมาณนี้
เออ เห็น
ครับ
คล้ายๆกันนะ
จริงเห็นเหมือนกันเกือบทุกคู่
เพราะมันเพราะบางคู่มันก็ชัดไง
ครับ
อาจจะมีต่างแบบ
เออ
ช่วงนี้ชัดแล้วเออ
เสมอชนะ
อย่างคู่แมนยูนิคาสเซิลก็โอกาสเสมอมันสูงไง
อย่างซิตี้จริงๆก็
ครับ
ฟอร์มใกล้ๆกัน
เห็นเกือบเหมือนกันหมดคือ
เออ
คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะ
ผมก็เห็นคล้ายๆกันแหละแต่ว่าเชียร์ไง
เชียร์เชียร์
ครับครับครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
นะ
โอเค
ก็ประมาณนี้นะฮะเจอทุกศุกร์นะฮะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใครลงสกอร์ได้แม่น
ครับ
ใช่ถ้าใครใครแม่นสุดก็คนนั้น
ที่สุด
ไม่เอาเนี่ยเอ้ยโทษทีโทษที
รอด เออเออไง
ลิเวอร์พูลเจอแมนซี
เออมีอะไรบ้างมีอะไรไหมมีอะไรไหม
เจอกูเปล่า เดิมพันไหม
ไม่เดิ
เดิมพันไหม
มพันหมายถึงว่าถ้าซิตี้ชนะ
เออใช่
ครับ
แล้วถ้าลิเวอร์พูลชนะอย่างเงี้ยหรือว่า
ใช่ใช่
เออ
ลิเวอร์พูลถ้าลิเวอร์พูลไม่แพ้ก็ได้เลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยไอ้
ไอ้กูจะเอาอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้โหมึงยังได้เปรียบนะมึง
ต้องฟันธง
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่กูเสียว
ใส่เสื้อทีมนั้นแล้วก็หน้าขาว
ไม่เอาได้เปรียบนะมึง
มันไม่
ใส่เสื้อ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ใส่เสื้อ
ไม่เอาผมไม่ใส่เสื้อ
นั้นแล้วก็หน้าขาว
ไม่เอาผมไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลกูโดนไปแล้วไอ้กูคันทั้งตัวเลย
แล้วมึงมาท้าเขาแล้วมึงมากลัวแล้วมึงท้าเขาแล้วมึงมากลัวไหมอ่ะ
โอ้ย
มึงควรท้าเขาอ่ะ
เออมึงกว่า
เออ
ไม่เอา
ไม่ทีมกูเสียเปรียบ
มันเออไหมอ่ะ
ทีมกูเสียเปรียบ
ไม่เอาเขาจะเพลเอาเขาจะเพลไม่ใช่ใครนี่หว่าเขา
เออ
โอ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยเขาต้องเป็น
จะเพล
เออ
เอาไหม
ใส่ไข่
เอาดิเอาดิ
เอาถ้ามีเขาต้องเป็นใส่ไข่
ก็มึงกับมันไง
เอา
มันจะกูโอกาสชนะมึงมากกว่ามันนะ
กลัว
หน้าขาวหน้าขาว
นะไอ้กูหน้าเขาอยู่แล้ว
หน้าวอกเลยหน้าวอก
มึงหน้าแดงไอ้สัส
ได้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 เฮ้ยจับมือ
หน้าขาวหน้าขาว
ดูด้วย
อ่าหน้าขาว
ทำไม่ทำกูตบ
เข้ารายการมาอะไรล้มบอลเหรอ
ก็ขาวเลยไม่ขาวมาเลย
ล้มบอลใช่ป่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋ออันนี้
เออ
โอเคก็อันนี้ก็ล้มบอลต่อไงเนี่ยเราถ่ายวันนี้
เหี้ย
โอ้ย แล้วของคุณอ่ะ
อะไร
ของคุณมีอะไรที่
เอา
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
ไอ้ดอร์ทมุนด์กับไบเยิร์นไอ้ดอร์ทมุนด์กับไบเยิร์นไง
เดียวกันเราไม่เกี่ยว
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
เราไม่เกี่ยว
อันนี้ก็กูก็บาเยิร์นเหมือนกัน
เราไม่เกี่ยว
กูก็บาเยิร์นเหมือนกันคิดว่าบาเยิร์นชนะเหมือนกัน
มันเห็นเหมือนกันหมดเห็นเหมือนกันหมด
เอ้ยมึงแพ้กูล่าสุดมึงก็ไม่โดนไอ้
มึงไม่ทำอะไรเลยอะ
อ่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มึงเป็นอะไรกับกู
เลยอะ